สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้ามาสู่ช่องของ MANGMUBINDEI และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะทุกคนกับรายการ T-Pop Stage นะคะทุกคนซึ่งเป็น stage show นะคะทุกคนของน้องนัทแล้วก็ติวเตอร์นั่นเองนะคะทุกคนนักแสดงจากซีรีส์นิ่งเฮียเตาซื่อ Cutie Pie The Series นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งมาขึ้น stage นะคะโชว์เพลงประกอบซีรีส์เนาะทุกคนทั้งสองเพลงเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนซึ่งเป็นเพลงที่แบบแทนความรู้สึกของตัวละครทั้งของน้องคนเดียวแล้วก็น้องเหนือนั่นเองนะทุกคนกับเพลงที่มีชื่อว่าคนเดียวเนาะของน้องนัทนะคะทุกคนที่แบบเออก่อนหน้านี้เขาก็ได้มีการแบบปล่อยเพลงออกมาแล้วนะทุกคนกับเพลงคนเดียวเนาะซึ่งนี่ก็เข้าเข้าไปฟังแล้วแหละทุกคนคือแบบอืม ดีมากเนาะกับเสียงของน้องนัทนะคะทุกคนที่แบบเสียงแบบออกนุ่มๆแบบละมุนนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเป็นเพลงที่แบบแทนความรู้สึกของน้องคนเดียวได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือถ้ามันคือความรักก็คือช่วยทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหมไม่ใช่แบบให้ฉันมาว้าวุ่นคนเดียวนะคะทุกคนคือแบบอืม เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วคืออยากทุบเฮียอี้เลยก็ว่าได้นะคะทุกคนคือแบบอืม มาทำให้ลูกฉันแบบว้าวุ่นเนาะกับน้องคนเดียวนะคะทุกคนแล้วก็อีกเพลงนึงเนาะทุกคนกับเพลงของติวเตอร์นะคะทุกคนกับเพลงเป็นไปได้ไหมเธอเนาะซึ่งเพลงนี้ก็คือยังไม่ได้แบบได้ยินจากในซีรีส์เท่าสักเท่าไหร่หรือว่าเพลงเต็มก็คือยังไม่ได้ออกมาเท่าไหร่ซึ่งถือว่า stage นี้นะคะทุกคนก็คือเป็น stage แรกที่เราจะได้รับฟังเพลงนี้ของติวเตอร์เลยก็ว่าได้ทั้งเต็มเพลงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแล้วก็ถือว่าเป็นเป็น stage แรกที่เราจะได้รับฟังแล้วก็แบบโชว์กับการ perform ในครั้งนี้ของติวเตอร์เลยก็ว่าได้นะทุกคนก็เอาเป็นว่า stage ครั้งแรกของทั้งติวเตอร์นะคะทุกคนแล้วก็น้องนัทในครั้งนี้นะคะทุกคนกับทั้งสองเพลงเนาะกับเพลงประกอบซีรีส์นิ่งเฮียเต้าหัวซื่อนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคนก็เอาเป็นว่าไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย มาละจ้าน้องคนเดียวละฮีอีแล้วก็ ยีเหนือแล้วก็ศีลเสมอนะจ๊ะ ก็คือเป็นอีกสองคู่ที่แบบน่าติดตามมากเลยนะจริงๆ อู้ อุ้ยแก เอาน้องหมาขึ้นบนเวทีเลยเหรอ
เธอยังทำตัว เฉยชา
ก็คือรู้ต้อง control อันไหนก่อน
ใกล้กัน ทำเหมือนเธอไม่หวั่นไหวทำเหมือนเธอละใจใคร แล้วทำไมฉันยังอบอุ่นใจ อาจเพราะฉัน
โอ้โห ฉากคือแคนดี้เลยอืมอะไรยี่ตัวดี ทุบดีไหมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
วันที่ใจฉันอ่อนแอวันที่ใครก็ไม่แคร์ เห็นแค่เธอเป็นคนที่ห่วงใย ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
จะประกอบเพลงแล้วนะ
ถ้าฉันแค่เพ้อฉันขอโทษได้ไหม
แต่น้องนัดร้องดีมากเพลงเนี้ย
ที่เธอคอยจะหลบตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
ยังมองอยู่นะยังมองอยู่นะนี่ชุบ
เธออาจแค่คอย
ชุบชุบดีไหม เฮียอี้
มั่นใจ
ต้องปล่อยน้องคนเดียวปาวุ่นอ่ะ
อยากบอกว่าฉัน
แล้วชุด
กัน คนที่ใจไม่
ชุดคือน่ารักมาก
แอบรักคนที่ปากแข็ง
ลูก
เธอก็ยังจะแกล้งกันได้ลง
อุ้ย
ถ้ามันคือความ
แกมีผ้ามีท่าด้วยเหรอ
ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
เออ โอ้รถ
บอกมาถ้าฉันแค่เพ้อฉัน
challenge ต้องมานะจ๊ะถ้า เอ็ม วี ออกกับฉันฉันว่า challenge ต้องมา
ที่เธอคอยจะหลบตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม
เออ น่ารักเนาะ
ถ้ารักแล้วทำไม
แต่เพลงอะ
ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
เพลงมีความแบบเงาเงาปนเศร้าๆนิดหนึ่ง แต่เบื้องหลังก็ <laughs> ฉากหลังก็คือแบบหวานเลย
ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคน เดียว
ก็ที่เธอทำมามันก็อบอุ่นนะแต่มันก็ว้าวุ่นแหละ ที่แบบให้ฉันแบบต้องว้าวุ่นคนเดียวเพราะเธอ นะ ฮีอีอืม
ถ้าจะบอกว่าฉันรักเธอจะเชื่อ
อืม อุ้ยแกเสียงติวเตอร์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร
ดีมาก
ที่ไม่เหมือนเก่า แค่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม เธอก็เปลี่ยนให้เธอเป็นคนรักกันเธอเป็นไปได้ไหม
อันนี้ร้องให้ใครเขาร้องให้สีเสมอหรือว่าเขาร้องให้หนูเกลือ
เปลี่ยนแปลงสถานะเธอ เป็น คน รักของฉันจากนี้ ถ้าจะบอกว่าไม่เคยเลยจริงๆ
โอ้แล้วเพลงแบบ
มองว่าเธอจะ
ไม่ไม่เร็วเกินไม่ช้าเกินแบบพอกำลังพอดีอ่ะ
ไม่เคยสักนิดที่ถูกใจ ไม่ได้ตรงกับใจ
นี่
เธอจะ
อย่าคนเสียขามาแล้วจ้ะ เออ
แต่ว่าตลอดเวลาที่ได้มีเธอ จะอยู่กับฉันทุกเวลาที่ไม่มีใคร จะอยู่ตรงนี้
แล้วลูกคือใส่บท อืม ไปเดทกัน <laughs> เมื่อไหร่จะเดทฮะ อุ่นรถ โอเคฉันว่าเพลงหลังเริ่มมีท่าเต้นแล้วนะ How you feel อย่ายอมนะ
ให้อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ให้อยู่กับฉันตลอดไป ให้อยู่แบบนี้อยู่ในใจฉันเสมอ
Feel good อยู่นะเพลงอ่ะ
ถ้าจะบอก
เออ
รักเธอจะเชื่อหรือเปล่า
เมนลองแล้วก็เมนเต้น ครบวงจรนะคู่นี้นะ
ที่ไม่เหมือนเก่า แค่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม ถ้าก็เปลี่ยนให้เธอเป็นคนรักกันจะเป็นไปได้ไหม เธอ ขอเปลี่ยนแปลงสถานะเธอ เป็น คน รักของฉันจากวันนี้
เอออืม จูบเลยจูบเลยจูบเลยอื้อ ไปเดทกันนะ ไม่ต้องเดทเป็นแฟนกันเลยลูก
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนัทแม็กติวเตอร์ยิมนะคะ นักแสดงจากซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วคือ
มาก
สีคือแบบโอ้โห
ให้แต่ละคนนะคะ แนะนำตัวเองหน่อยนิดนึงค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์ครับผม รับบทเป็นคนเดียวจาก CutiePieSeries ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม แม็กกรพัฒน์รุจิรัตนาวรพันธ์นะครับ รับบทเป็นเฮียอี้ฮะ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมติวเตอร์กรภัทรครับผม รับบทเป็นเหนือในนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมยิมนะครับ ปริญญากรครับ รับบทเป็นศีลเสมอครับ จากนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
อ่าพูดถึงโชว์ที่จบไปกันดีกว่าเมื่อกี้มีเพลงอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ครับผมก็มีเพลงเพลงคนเดียวครับผมกับ
อ่าเพลงคนเดียว
เพลง
เพลงเป็นไปได้ไหมเธอครับผม
เป็นไปได้ไหมเธออ่าถามถึงเพลงคนเดียวก่อนดีกว่า
โอเคต้องมาลุ้นกันนะเพราะ
เป็นยังไงบ้างครับนัทเพลงคนเดียวคอนเซปต์หรือที่มาของเพลงนี้ยังไงบ้างครับ
มันจะแบบเป็นไปได้ไหม คู่นี้ฉันว่าเป็นไปได้
เพลงคนเดียวก็จะเป็นเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของคนเดียวเวลาที่เขาอยู่กับเฮียอี้เขารู้สึกยังไงหรือแบบมีความนึกคิดยังไงครับ ก็จะถ่ายทอดมาผ่านบทเพลงนี้หมดเลยครับ
แล้วเราคิดยังไงครับเฮีย
อ๋อ เป็นเพลงที่เพราะมากครับเพราะมากๆครับเพราะที่สุดเลยครับ
อืม
เกินปุยมุ
อืม
เกินไปมุ้ยเหรอ
ยเนี่ ยเกิน
คือไม่ไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นเพราะว่านัทร้องก็เลยเพราะที่สุด
เห็นไหมเกินปุยมุย
ค่ะเพลงนี้คือซิงเกิลแรกของนัทเลยหรือเปล่าคะ
เออ
เป็น OST เพลงแรกของนัทเลยครับผม
โอ้ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆครับผม
จริงๆ เพลงนี้ของนัทก็คือปล่อยมาแค่วันเดียวนะคะ
หนูทำได้ดีมากค่ะลูก
ซึ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย รู้สึกยังไงบ้างคะนัท
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมเหมือนมันแบบมันเกินคาดไปมากๆครับ อยากจะขอบคุณ หมามีขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่แบบ
เอ็นดู
ชอบเพลงคนเดียวแล้วก็ฟังเพลงคนเดียวนะครับ
อ๋อยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยนะคร
แต่เพลงเพราะจริ
คะเพลงปังม
ับ
งเนื้อหาคือแบบ
าก
ขอบคุณครับพี่จูน
มาต่อกันที่ติวเตอร์มากดีกว่าเพลงเมื่อกี้ก็คือน่ารักไม่แพ้กันนะคะเพลงเป็นไปได้ไหมเธอ
เงาเงาปนแกมเศร้านิดนึงคือแบบดีเลยเหมาะกับการอยู่คนเดียว
ที่มาคอนเซ็ปต์ค่ะติวเตอร์เพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เพลงนี้ก็เหมือนเหมือนกับคนสองคนที่มาเจอกัน คือตอนแรกคือสองคนนี้คือเกลียดกันมาก แต่พออยู่ไปแบบสักพักก็คือ
แกเฉลยเลยเหรอ
มีใจให้กันอะไรประมาณนี้ขอเป็นแฟนอะไรประมาณนี้
อื ม
เฮ้ย
เราอะเขินทำไม
เดี๋ยว
เราอะเขินทำไม
ฉันว่าเฉลยแล้วนะตอนเนี้ย
เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย
เออ
เกินไปมุ้ย
อ่ะเราได้ฟัง
เกินปุยมุยตอนเนี้ย
ไปทั้งเพลงของติวเตอร์เองกับนัทแล้วนะครับเราพี่แม็กกับยิมนะครับจะมีซิงเกิลปล่อยออกมาเซอร์ไพรส์พวกเราบ้างหรือเปล่า
ค่ะ อืม
เอออันนี้ก็ต้องรอให้ทุกคนรอติดตามดูครับว่าจะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์กันหรือเปล่าครับ
คำว่าหรือเปล่าในกอไผ่ก็คือมีแน่นอนฝากติดตามด้วยค่ะ
หรือเปล่าคือจะต้องมีนะ
ใช่
ตอนนี้พี่คาดหวังนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เจอทั้งยิมเองแล้วก็พี่แม็กเนี่ยมาร้องเพลงบนเวที
อ๋อ
เอ๊ะยังไง
ครับยิ้มแห้งพี่อย่ายิ้มแห้ง น้องใจคอไม่ดีเลย
ครับเอ่อรอดูไปก่อนแล้วกันครับ
รอดูรอดูครับผมอ่ะพูดถึงซีรีส์กันดีกว่า
ค่ะ
กำลังเข้มข้นเลย
อืม
เราจะได้ดูอะไรกันครับ อี พี นี้
อี พี นี้นะครับผมก็ อี พี สิบแล้วนะฮะ
ครับ
กำลังเข้มข้นสุดๆก็จะบอกว่า อี พี นี้ตื่นเต้นมากครับอยากจะให้ทุกคนได้ดูแล้วว่าอยากจะรอดู feedback แล้วว่ามันจะเป็นยังไงว่าอะไรยังไงนะอะไรเงี้ยฮะ
ไม่เป็นไรครับผม
ซึ่งฉันก็ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวจะตามไปดูในตอนเนี้ย
อ่ะถึงเวลาขายของค่ะช่องทางการติดต่อติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมก็อยากจะฝากติดตาม YouTube ของพวกเราด้วยนะครับผมเอ่อ Mandee Channel ครับผมแล้วก็อยากจะฝาก ไอ จี ของทุกๆคนด้วยครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมต่อจากรายการนี้เลยนะฮะทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังทาง YouTube MandeeWork Mandee Channel นะครับห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ห้าทุ่มครึ่ง
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และช่วง
เอาล่ะค่ะทุกคนเป็นกันบ้างค่ะกับ stage ครั้งนี้เนาะกับรายการ TPOP Stage Show นะคะทุกคนกับ stage ของน้องนัทนะคะทุกคนแล้วก็ติวเตอร์เนาะที่แบบโอ้มีแบบทั้งน้องยิมนะคะทุกคนแล้วก็พี่แม็กมาร่วมแบบแจมใน stage ในครั้งนี้ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเพลงคนเดียวของน้องนัทนะคะทุกคนที่แบบโอ้โหแทนความรู้สึกตัวละครของน้องคนเดียวแบบที่เป็นอย่างดีมากนะคะทุกคนว่าโอ้น้องนัทคือถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านทางเสียงเพลงออกมาได้ดีมากๆนะคะทุกคนก็คือแบบเออตั้งแต่ตอนฟังครั้งแรกแล้วแหละตอนที่แบบตอนปล่อยในตัวตัวซีรีส์เนาะคือฟังปุ๊บก็แบบมันก็แบบเออถ้ามันคือความรักก็คือแบบค่อยมาทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหมเฮียอี้เนี่ยเนาะคือแบบ แทนความรู้สึกดีมากแล้วก็เสียงแบบน้องนัทนะทุกคนคือเป็นอะไรแบบ แกมันแบบเสียงเล็กๆแบบนุ่มๆละมุนนิดนึงทุกคนแล้วคือแบบอืมก็คือเป็นเหมาะกับเพลงชื่อเพลงเลยเพลงก็คือคนเดียวชื่อตัวละครคือชื่อตัวละครว่าคนเดียวคือแบบอืมทำอะไรคนเดียวคือตอนนี้คือวาวุ่นคนเดียวไปหมดเลยคือแบบ ก็คือคนเดียวเต็มไปหมดเลยจ้ะทุกคนแล้วก็ stage ในครั้งนี้เนาะคือคนคือแบบอืมทางร้องไปด้วยทาง perform ไปด้วยแล้วคือแอบมีท่าเต้นให้เราได้เต้นตามกันด้วยนะครับทุกคนตอนแรกฉันก็คือแบบอืมก็เต้นตามกันแบบเป็นภาษานิดนึงแหละทุกคนแบบเออร้องมาเดี๋ยวก็เต้นตามแต่ก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีแบบเต้นตามให้เต้นตามกันด้วยคือแบบเออวางไมค์เหมือนนิวจิ๋วแล้วก็แบบเต้นตามน้องนัทคือแบบเต้นตามแล้วก็แบบ แกท่าตรงท่าเต้นคือแบบน่ารักเนี่ยคือแบบเออผสมภาษามือนิดนึงคือแบบดีนะกับ stage นี้นะทุกคนแล้วก็เฮียอี้ของเราเนาะพี่หรือว่าพี่แม็กนั่นเองนะทุกคนคือว่าขึ้น stage ด้วยแบบอืม ความที่แบบ บะหมี่ขับแค้นใจอยู่ใน อี พี ที่แล้วนะคะทุกคนมันจะเป็น อี พี ที่แปด อี พี ที่เก้าแบบเออสะสมรวมกันไปเลยทุกคนคือแบบ มันน่าทุบจริงๆนะทุกคนกับความแบบปักคงปักแข่งความประชดประชันของเฮียเนาะคือแบบ แกมันเกินไปนะคะเฮียอี้คือแบบนิดนึงอะเนาะคนคือแบบเอออย่างที่น้องคนเดียวเนาะได้ร้องผ่านเสียงเพลงไว้เออทำไมต้องแบบทำให้ฉันแบบว้าวุ่นคนเดียวด้วยอย่างนี้นะทุกคนคือแบบมาช่วยทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหมนะทุกคนถือว่าโอ้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะที่คนที่แบบเออน้องนัทคือทำออกมาได้ดีมากเนาะมันจะเป็นการร้องหรือการ perform โดยทีเนี่ยทุกคนที่แบบโอ้ มีน้องหมามาร่วมแจมด้วยคือแบบมันต้องแบบพะวงอะไรหลายๆอย่างด้วยไงทุกคนถือว่าโอ้น้องนัททำออกมาได้เต็มที่มากเลยเนาะกับ stage ครั้งนี้นะทุกคนเลยก็ ยังไงก็มารอติดตามนะคะทุกคนกับ เอ็ม วี น้องกับ เอ็ม วี เพลงคนเดียวเนาะทุกคนว่าเขาจะปล่อยออกมาในตอนไหนนั่นเองนะครับทุกคนเพิ่งซีรีส์เรื่องนี้คือแบบ เพลงเยอะซะเหลือเกินใช้กันว่าเป็นซีรีส์ The Musical ไปแล้วนะครับทุกคนคือแบบ เพลงออกมาแบบทุก อี พี เลยก็ว่าได้นะคนแต่ว่าทุกเพลงคือเพราะมากเลยจริงๆนะทุกคนแล้วก็มาต่อกันที่ stage ของติวเตอร์กันบ้างนะคะทุกคนกับเพลงเป็นไปได้ไหมเธอนั่นเองนะทุกคนก็คือเป็นเพลงแบบแทนความรู้สึกเนาะว่าเออจากคนที่แบบไม่ชอบหน้ากันจนแบบมาแบบมาทำความรู้จักกันแล้วก็แบบเออความแบบความในใจเริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็แบบเออมาเปลี่ยนเป็นแบบเป็นเป็นรักได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคนคือแบบอืมติวเตอร์ลูก หนูจะแบบ spoil แบบหมดเลยหล่อทุกคนกับคู่นี้นะทุกคนว่าจะเป็นไปได้ไหมซึ่ง stage ก็คือ หวาน หวานเลยแหละทุกคนก็คือเออจูงมือมาปุ๊บอ้าวฉันนึกเลยจ้ะไปเดทกันหรือว่า take me out ก็คือไปเดทกันเลยทุกคนแล้วคือความมงความหวานตอนสุดท้ายมีเหมือนกันจะจงจะจูบกันอีกทุกคนคือแบบเป็นไปได้ไหมฉันว่าเป็นไปได้แล้วล่ะเนาะทุกคนคือ ก็คู่นี้คู่เหนือกับศีลเสมอคือเป็นอีกคู่หนึ่งนะคนที่แบบน่าติดตามมากๆเลยจริงๆนะครับทุกคนที่แบบอืมความที่แบบเป็นคู่ปรับกันจนตอนนี้คือมาเป็นเพื่อนกันคือความสัมพันธ์เริ่มแบบพัฒนาแบบไปได้ดียิ่งขึ้นแล้วนะทุกคนถึงว่าตอนนี้เหนือจะแบบอังลังเลนิดนึงนะคะทุกคนว่าเออจะยังไงต่อความคุมคงคุมเครือเนาะระหว่างคู่เหนือแล้วก็ศีลเสมอนะคะทุกคนแล้วก็ยายเหนือแล้วก็หนูเกื้อนั่นเองนะคะทุกคนที่แบบอืม มีความแบบกำกวมอยู่นะครับทุกคนแบบยังอะไรอาวรณ์หนูเกื้ออยู่ใน อี พี ที่เก้าเนาะว่าเออ จะเป็นยังไงต่อนะทุกคนแต่ก็อยากใช่ไหมติวเตอร์คือเฉลยไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนว่าเป็นไปได้ไหมเธอฉันว่าเป็นไปได้แล้วเนาะทั้งแบบในจอแล้วก็นอกจอด้วยนะคะทุกคนทั้งติวเตอร์ยิมด้วยคือแบบอืม ความมงความหวานนะความข้างลงข้างรักนะ ก็คือเยติวเตอร์ของเราคือแบบยอมยอมยิมมูยิมเก่งมากนะทุกคนแล้วก็มูยิมของเราก็คือ คนสวยขานะคะทุกคนคือแบบ ความงุยเนี่ยความอ้อนนะมีให้เต็มที่ไปหมดเลยนะคะทุกคนก็คือ ก็เอาเป็นว่าฝากติดตามกับอ๋อทั้งสองเพลงนี้กันด้วยเนาะแล้วก็เพลงอื่นๆในซีรีส์นิ่งเฮียเก่าซื้อกันด้วยนะคะทุกคนว่าเขาจะปล่อยทั้งตัว เอ็ม วี นะคะแล้วก็แล้วก็ตัวเพลงออกมาวันไหนกันบ้างนะคะทุกคนแล้วก็อย่างล่าสุดก็คือเพิ่งปล่อยน่าจะล่าสุดเนาะเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ของนูนิวไปนะทุกคนแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะปล่อย เอ็ม วี ของพี่ซีออกมาแล้วนะทุกคนนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าถือว่า stage ในครั้งนี้ทั้งสองหนุ่มเนาะทั้งน้องนัทแล้วก็ติวเตอร์ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการร้องแล้วคือแบบแอบเซอร์ไพรส์แบบติวเตอร์เหมือนกันนะทุกคนกับการร้องเพลงเนาะทุกคนแบบ ทำได้ดีมากนะทุกคนหรือว่าจะเป็นก็คือเออพูดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแบบเพลงของติวเตอร์คือแบบแอบมีเต้นด้วยคือแบบติวเตอร์ร้องแล้วก็แบบมุยิมแบบเต้นไปเลยคือแบบ main ร้องนะแล้วก็แบบ main แบบ main dance นิดนึงนะทุกคนแบบ ผสมผสานที่ลงตัวเนาะกับทั้งคู่เนาะเคมงเคมีของคู่แบบ ดีงามมากนะคะทุกคนก็คือว่าถือว่าทั้งสอง stage นะคะทุกคนกับทั้งสองหนุ่มก็คือทำมาได้ดีมากๆเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการร้องการ perform ต่างๆนะคะทุกคนถือว่า ดีงามมากเลยจริงๆนะทุกคนนี้ก็ฝากติดตามนะคะทุกคนกับ เอ็ม วี แล้วก็ตัวเพลงของทั้งสองหนุ่มกันต่อไปกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามกับซีรีส์นี่ไงก็ซื้อ CutiePie The Series กันต่อไปกันด้วยนะคะทุกคนก็คือใกล้จะ final อี พี แล้วนะทุกคนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานแล้วก็ผู้กำกับทุกคนในการแบบสร้างสรรค์ซีรีส์นี้ออกมาให้เราได้รับชมกันด้วยนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะหากชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนอะหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะว่า stage ในครั้งนี้นะคะของน้องนัทนะคะทุกคนแล้วก็ของติวเตอร์นะคะเป็นยังไงกันบ้างเนาะกับ stage ในครั้งนี้ทั้งสองเพลงเนาะกับเพลงคนเดียวแล้วก็เป็นไปได้ไหมเธอนะถือว่าอืมดีงามมากแล้วคือเพลงเพราะมากเลยจริงๆนะทุกคนทั้งเพลงประกอบซีรีส์ทุกๆเพลงเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนของซีรีส์เรื่องนี้นะคะทุกคนก็ฝากติดตามกันต่อไปกันด้วยเนาะทุกคนก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคน เดียว